จา พนมจากสตั๊นท์ฝ่าฟันสู่ดาราฮอลลีวูด แจงว่าติสต์เพี้ยน เผย 2 ลูกสาว 18 ปีฝันเป็นจริง ซุปตาฮอลลีวูด จา พนม ยีรัมย์ โทนี่ จา ย้อนเส้นทางจากสตันท์แมนตัวเล็กๆ สู่นักแสดงฮอลลีวูด เรื่องล่าสุดเป็นดารานำ ต้องฝ่าฟันเส้นทางชีวิต 18 ปี สู่ซุปเปอร์สตาร์นักบู๊ จุดเริ่มต้นความฝันวัยเด็กกว่าจะเป็นนักแสดงโกอินเตอร์ระดับฮอลลีวูด ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ต้องวิ่งโร่ขายโปรไฟล์ค่ายหนังเมืองนอก นับ 10 ครั้ง สุดท้ายฝันเป็นจริง ได้ร่วมแสดงภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องแรก Fast and Furious 7 สุดภูมิใจผลงานล่าสุดได้เป็นนักแสดงนำหนังฮอลลีวูดครั้งแรก ในภาพยนตร์ Monster Hunter ย้อนเล่าอุบัติเหตุกลางกองถ่าย ทำเข้าเฝือกนานนับสัปดาห์โต้ปิดบังภรรยาว่าบาดเจ็บ เพราะกลัวโดนสั่งห้ามเล่นหนังบู๊ พร้อมเปิดเผยชีวิตครอบครัวสุดอบอุ่นกับความน่ารักของลูกสาว2คน หากอยากตามรอยพ่อพร้อมสนับสนุน ช่วงที่ดังมากๆ พีคสุดจากหนังต้มยำกุ้ง เหมือนหาตัวตนไม่เจอ เพราะหายหน้าไปไหน ถูกมองว่าติดต่างๆนานา จา พนมเผยว่าช่วงวิบากทุกคนมีช่วงวิบาก กระแสสังคมบอกว่าเราหายไปไหน เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เก็บเกี่ยวพลัง พลังสมาธิที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้า ช่วงหลังต้มยำกุ้งดังจนเข้าตา ผู้กำกับฮอลลีวูดดึงไปเล่นหนังเรื่องแรก Fast and Furious 7 และ Monster Hunter ช่วงจากต้มยำกุ้งไปเล่นฮอลลีวูดช่วงนั้นหายไปไหน จาได้เผยว่าเป็นช่วงเตรียมตัวไปฮอลลีวูด ช่วงตัดสินใจ เราไปหาประสบการณ์ที่ฮอลลีวูดเปิดให้เรา แต่เราไม่มีโอกาสได้ไปตรงนั้น โชคดีได้เจอผู้จัดการคือไมค์มาดูแลแนะนำเอเย่นที่ฮอลลีวูด บอกว่าด้วยความสามารถศิลปะการต่อสู้ของเราน่าจะอยู่ฮอลลีวูด ครอบครัวก็ support ผมออกมาจากบ้านกระเป๋าเป้ใบเดียวไปตามหาความฝัน ตอนนั้นคิดหลายอย่าง โฟกัสไม่มี จนมารู้จักสมาธิ เราโฟกัสพุทโธ ค่อยๆเขี่ยทุกอย่างทีละนิดทีละน้อยว่าความต้องการและเป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไร ไปถึงเมืองนอกต้องทำให้เอเย่นโปรดิวเซอร์เชื่อ ไปทุกสตูดิโอทุกค่าย ไปโชว์ศิลปะมวยไทย โปรไฟล์ของเราแบบดิบๆ เราได้ใจเขา เขาเห็นแววตาเรา ทุกค่ายชอบ ถามว่าตอนนั้นมีคนไทยบางส่วนมาว่าจา พนมเพี้ยนไปแล้ว จา พนมตอบทันที รู้ตัวดีว่าไม่เพี้ยน ผมไปอ่านดู เราเพี้ยนจริงหรือเปล่า ไม่นะ ก็สติดีนะ ถามว่าเหมือนตอนนั้นกลัวที่จะมาถึงจุดนี้ แต่ตัดความกลัวทุกอย่างออกไปหมด มุ่งไปที่เป้าหมายอย่างเดียวเลย จายอมรับความกล้ากับความกลัวเป็นของคู่กัน เราตัดความกลัวแล้วกล้าที่จะไปครั้งหนึ่งในชีวิต วันนั้นเราต้องทิ้งอะไรบ้าง จาเผยว่าไม่ได้ตัดอะไรเลย เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนของเราแล้ว คนรอบข้างก็เข้าใจเรา เราเข้าใจตัวเองก่อนว่าเรามีเป้าหมายอะไร แล้วเราก็ทำเพื่ออะไร ทำเพื่อประเทศ มาจากประเทศไทย ใช้ภาษาไทย ที่โน่นเขายอมรับให้เกียรติเรา เราไปเราคิดถูก ต้องกล้าคิด ถามว่าภูมิใจแค่ไหนเห็นตัวเองในหนังฮอลลีวูดล่าสุด Monster Hunter ที่เจ้าตัวแสดงด้วยกำลังจะฉายในไทย รู้สึกอย่างไร เจ้าตัวเผยภูมิใจที่สุดเหมือนเราไปปักธงว่าเราทำได้ คนไทยก็ทำได้ คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ต่อไปปูพรมนะ การสื่อสารใช้ภาษาไทยบ้าง แล้วก็ไปเรียนคลาสภาษาประมาณเดือนหนึ่ง เรียนภาษาภาพยนตร์ พร้อมพูดถึงหนังเรื่องใหม่ Monster Hunter ที่เป็นการหลุดไปอีกโลกแห่งหนึ่ง เราสามารถครีเอทีฟเอาวัฒนธรรมไทยของเราใส่ไปได้ ผู้กำกับเปิดมาก มีทั้งบทสวดไทย ท่ามวยไทย กระบี่กระบองไทย พอรู้ว่าหนังมาจากเกม เราก็ศึกษาลองเล่นเกม แล้วยังประกบกับมิล่าโยโชวิก และนักแสดงฮอลลีวูดอีกมากมายเป็นตัวนำในเรื่องสูงสุดในชีวิต เป้าหมายที่อยากทำก็คือ เรามาถึงจุดนี้ เราปักธงแล้ว ร่วมกับนักแสดงบูโลกกับมิล่า เขาก็เปิดรับเราไปร่วมดินเนอร์กับครอบครัวกับลูกเขา เผยเหตุการณ์บาดเจ็บขณะเล่นกับมิล่าอุบัติเหตุกลางกองถ่าย ต้องปิดกองไปโรงพยาบาล ต้องใส่เฝือก ไม่ได้บอกที่บ้าน ไม่อยากให้ที่บ้านเป็นห่วง ถ่ายหนังต่อได้ เมียไม่รู้ บอกไปก็หลายเรื่อง กลัวเขาเป็นห่วง จริงๆ เมียยุให้เล่นหนังบู๊ ส่วนภรรยาบุ้งกี่คู่ชีวิต 10 ปีแล้ว ตอนนี้มีลูกสาว 2 คน อายุ 8 ขวบกับ 5 ขวบ เรือนแก้วและจอมขวัญ ถ้าลูกอยากเข้าวงการพร้อมสนับสนุน จากนี้หลังจากที่ได้ไปปักธงเราสำเร็จแล้ว เราเห็นโลกภาพยนตร์มามาก เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ การสร้างทีมในไทยถ้าสามารถทำได้ อะไรที่ช่วยผลักดันหนังไทยได้ ฝากหนังที่ดาราไทยตัวเล็กๆไปเล่นหนังฟอร์มยักษ์ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด